เออ ทางนั้น แป๊บนึง <laughs> กูว่า <laughs> เดี๋ยว คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ
ออกไปหรือเปล่า
มันมีคนมายัดยาผมครับเนี่ยมันมีคนเมื่อกี้ครับของกลางอยู่กับตัวผมครับคุณตำรวจ
ครูนะครับ
ครับผมโอ้ย <laughs> โชคดีเนี่ยมีพยาน <laughs> เอาไอ้คุณมอริ
ครับผมหมด
ผมมีสูตรลับ
ไหนสูตรลับ
คุณเอาไหมผมขายคุณ1,200ตอนนี้
สูตรลับของใครฮะเนี่ย
ของเตี่ย
ของเตี่ยผมเอา
<laughs> ผมขายคุณ1,200
มี1,100
เอามาเลยคุณติดอยู่ผม1,200คุณจ่ายมาก่อน
ผมมี1,100
ก็เอามา1,100นะคุณติดผมอยู่1,200
ไม่คน1,100ผมก็ติด1,200เหรอ
ใช่ก็คุณผมต้องการเท่าไหร่1,200ถูกไหม
อ๋อ
โอเคสูตรลับใช่ไหมก็คือว่าไม่มี
เอ้า
เอ้าก็สูตรลับของเตี่ยคือไม่มีมันมาจากใจ
อ๋อเออสูตรลับของเตี่ย
หรืออยากเป็นนักรบมังกรอ่ะเปล่า
โอ้โห
คือไม่มีว่าแต่
แย่แย่
ครับมีอะไรช่วยไหม
ผมแจ้ง
เอางี้ ผมจะบอกสูตรลับจริงๆแล้ว
เป็น
วิธีการได้เงินนะมาเตอร์โหลด
เคส
อ้าว
นะครับ
ได้ครับ
ห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคุณโบเล่
ไม่รู้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผม หลายรอบแล้ววันนี้
โอ้ผมช่วงนี้ผมเอารถผมเสร็จพอดีใช่ไหมแต่ผมมานะ
เดี๋ยวนะเหมือนเขาจะมีเรื่องกันอ่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องผมนี่ <laughs>
ครับคุณลูกค้า
ครับให้บินมาเลยฮะให้บินมาเลย
โอเคครับ
โอ้ยแล้วทิ้งไม่ได้ด้วย นี่ ให้บินมาเลยให้บินมาเลยฮะ ให้บินมาเลยเอ้ยเดี๋ยวผมฝากรถก่อนนะผมมา ผมปวดฉี่ ผมเอ้า ปิดประตูทำไมอ่ะ
ตำรวจเขาจะขอตรวจค้นนะฮะ
มันไม่มีอะไรให้ตรวจหรอกนะเปิดประตูหน่อยปวดฉี่เอ๊ะ ปวดฉี่อ่ะปวดขี้ตอนแรกปวดฉี่ตอนนี้เลยเถิดขี้แล้วอ่ะ
อ๋อเลยเถอะที่เหรอฮะอ๋อ ลองบอกคนนู้นดูฮะ
คือ
ครับ
เจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ
ผมโดนยัดยา
โอเคเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นที่ต้องตรวจตัวทุกคนในอู่นี้นะ
ตรวจเลยตรวจเลยผมมียาจริงๆผมมียา
นะครับ เดี๋ยว
ไม่ต้องตรวจผมบอกแล้วเขายัดยาผม
เราจะเป็นที่ต้องตรวจตัวครับตามขั้นตอนครับผม
ก็มันมียาก็ผมโดนยัดยา
ครับผมครับผม
ก็ให้ผมมา4 ถุงอ่ะ
โอเค
ให้ปากคำชั้นศาลได้ผมบอกรูปพรรณสันฐานได้เลยนั่นน่ะคนนี้
อะไรนะฮะ
โอเคครับ
ผมบอกสูตรลับของเตี่ยไปอ่ะผมให้ผมแล้วเขาก็ให้ตังค์ผมผมคือผมอ่ะผมได้ตังค์จากเขา1,200แล้วเขาก็ให้นี่มา4 ถุงอ่ะ
ต้องเป็นคนยังไงเนี่ยปลูกกัญชาเนี่ย
อันนี้ไหม
ผมไม่ได้ปลูกกัญชาผมสุจริตผมนะมาเมืองนี้ผมจะตามรอยเท้าพ่อผมเป็นนักธุรกิจผมไม่รู้แต่พ่อผมเป็น FIB จะบอกให้ผมมีรถบอกอยู่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องรบกวนทั้งสองท่านไปให้ปากคำที่มิชชั่นโลด้วยนะครับเพื่อดำเนิน้
โอ ยคุณตำรวจ
ในส่วนของ
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอก
นอกจากจะหัวล้านแล้วยังขี้แตกเลยนะโอ้
ไม่ใช่ไม่ได้ขี้แตก
ลาเข้าไปในตารางเมื่อกี้ให้แล้วแซนด์วิชนะมันประกบหน้า
ลูกพี่ผมไม่ได้ทำผมขอร้องช่วยผมหน่อยนะผมยอมทำทุกอย่างเลยนะลูกพี่ผมไม่ละ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ตามขึ้นรถตำรวจก็ได้ครับผมแค่สอบปากคำเลย
ใช่
คุณหมอว่าคุณโดนยัดยานะ
เออใช่ใช่ผมโดนยัดยา
ก็ไปให้ปากคำ
ได้ครับ ให้ปากคำหน่อยครับ
อ๋อโอเค
บริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเขาก็ปล่อย
ผมอุตส่าห์ทำงานสุจริต
ผมไม่เกี่ยวอ่ะเขาบอกว่าผมเป็นคนให้เขาใส่ร้ายผม
เฮ้ยโอ้โหคุณนะคุณให้ผมอ่ะก็ผมบอกผมให้สูตรลับคุณนะ
อุ้ยอุ้ย
ผมให้สูตรคุณน่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการสอบปากคำคนก่อนนะครับว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
โอ้ คือเอางี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะแต่ขอร้องเลยอย่ากรอกประวัติว่าผมโดนจับหรือสอบสวนปากคำนะเพราะว่าเวลาทำธุรกิจมันจะลำบากไปขอกู้เงินกับ
ๆอ๋อสอบสวนไม่มีประวัติครับผม
โอเคผมไม่เคยติดคุกติดตารางนะ
ที่ แต่เขามีของกลางในตัวไหมอะคุณตำรวจเห็นที่ตำรวจบอก
ก็อยู่ถ้าเกิดว่าผมเป็น
เงียบๆก่อนครับเงียบๆก่อนเดี๋ยวไปที่ Mission Row เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันครับผม
เออ
อ๋อ
ผมบอกเลยศาลที่ผมเคารพที่สุดคือศาลไคฟง
เคยดูเรื่องพินอคคิโอไหมครับยิ่งโกหกยิ่งจมูกยาวอ่ะอันนี้ยิ่งโกหกยิ่งผมร่วง
ไหนเลยจมูกผมไม่เคยผมจมูกผมไม่เคยยาวเลยโถมั่วผมร่วงผมกินไอ้นี่กินผงซักฟอก
ยิ่งโกหกยิ่งผมร่วงฮะ
โอ้อย่างนี้คุณว่าบรรพบุรุษคุณว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หัวล้านผมอ่ะ คุณให้การอย่างนี้คุณก็ว่าเจ้าหน้าที่นะคุณหมิ่นอย่างนี้คุณได้หนึ่งกระทงแล้วบอกให้ผมรู้นะ
ทั้งสองท่านใจเย็นก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่ถ้าเขาตัดทรงผมเขาตัดหัวเกณฑ์นักเรียนไทยหมดทุกคนแล้วนี่ โถ เข้ากรมเลย
ไม่ดีเลยนะพวกคนพกกัญชาเนี่ยแย่แย่แย่
ผมต้องการทนาย ผมต้องการทนายผมไม่พูดผมจะไม่พูด
ใส่ไม่ดีเลยนะ
โอ้รู้อยู่แก่ใจอยู่อะคุณน่ะตรงหน้าร้านน่ะมีกล้องวงจรปิดผมเชื่อในความยุติธรรม
อู่น้ำเพิ่งสร้างฮะพี่ก้อง
มีไม่ต้องมี โอ้ตำรวจเชื่อผมนะผมไม่ได้ทำอะ
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนั่งรอสักแป๊บหนึ่งต้องการน้ำหรืออาหารหรือเปล่าครับ
มีอยู่ครับเดี๋ยวผมกินได้อยู่ของ
โอเคครับผมต้องการอะไรก็บอกเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ความยุติธรรมครับ <laughs> บอกนะครับ
ได้ครับใจเย็นก่อน
ความจริงก็คือความจริง
โอเคครับสักครู่นะครับผม
ครับ ติดคุกติดตารางแล้วอนาถลอย ไม่น่าเลยเรามาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
โอเคครับเบื้องต้นผมจะแจ้งสิทธิ์ของคุณนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะถูกไปใช้ในชั้นศาลนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนายคุณมีสิทธิ์ที่จะได้น้ำและได้รับน้ำและรับอาหารนะครับแล้วก็คุณมีสิทธิ์ที่จะรับการรักษานะครับสนใจที่จะใช้สิทธิ์ไหนหรือเปล่าเอ่ย
กูไม่พูด ผมขอเรียกทนาย
ทนายใช่ไหมครับ
ครับ
มีเป็นทนายส่วนตัวไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวทางเราจะพยายาม
ไม่รู้แต่ผมรู้จักคนคนหนึ่งที่พอจะให้การได้ว่าผมบริสุทธิ์จริงผมให้การ คนคนหนึ่งชื่อว่าเอเจนต์อาเมีย
เป็นในส่วนของพยานใช่ไหมครับถ้ามีพยานเดี๋ยวรบกวน
ครับ
โทรเรียกพยานเพื่อนำพามาที่มิชโลเลยนะครับ
ได้ครับ แซมทราวิสโทรมา พยานออกไปซะด้วยมึงแกล้งกูชัดๆพยานไม่รับเอาไหม ผมมีอีกคน อ่ะ ผมโทรหาใครเนี่ย อ้าว <laughs> ฮัลโหล
สวัสดีครับผมอยู่
เฮ้ยคุณเจ้าหน้าที่ผมโดนจับอ่ะช่วยผมด้วย
ผมอยู่ข้างหลังคุณนะ
เอาจอน
สวัสดีครับ
<laughs> เอา ผมเองนี่ผม <laughs> ผมไง ผมอะ
ใช่ใช่ผมจำคุณได้ผมจำคุณได้ จำคุณได้ครับผม
คุณก็เป็นพยานให้ผมได้ไงผมเพิ่งโทรไปหาคุณเอง
ผมอยู่แต่ในกรมนะผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการสอบสวนหรืออะไรผมยังไม่ทราบความจริงนะครับผม
อ๋อโทรอีกคนก็ได้
ผมต้องทำการสอบสวน
ใคร เอเจนต์ไอ้แซมทาวิต
ครับสวัสดีครับ
แซมผมเองนะเหรอ ผมอยู่ที่สถานีตำรวจมิชชั่นโลที่ไหนนะคุณมาเป็นพยานให้ผมหน่อยเด
ยาอะไรเหรอครับ
คุณมาเป็นพยานให้ผมหน่อย
เออครับมิชันโลใช่ไหมครับ
มิชชั่นโลมันมีอยู่มิชชั่นโลมิชชั่นเดียวอ่ะ
โอเคครับแต่วันนี้รถผมกำลังซ่อมอยู่นะครับ
โอเค รถกำลังซ่อมคุณก็วิ่งมาเรียกแท็กซี่มาก็ได้
ไปดูรถจังครับ
ผมจะโดนจับอ่ะ
นี่ครับมี
อ๋อจะโดนจับอ๋อ
ก็
มีแขก
โอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวรีบไปครับครับครับ
พนัก
โอเคแค่นี้
เดี๋ยวรีบไป
ครับ
<laughs> โคตรพีคจอนผมเป็นไงมาไงเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้คุณนะเพื่อนผมตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรบกวนเล่าเหตุการณ์เบื้องต้นมาก่อนนะครับเหตุการณ์ในฝ่ายคุณเนาะ
โอเค โอเค
น้ำ
คือเขาขอน้ำอยู่เนี่ยผมได้ยินเขาขอน้ำเสียงมันดังเข้ามา
น้ำ คุณจะพักไม่ได้
<laughs>
เอ้ยครับเดี๋ยวรบกวนเล่าเหตุการณ์เบื้องต้นมาหน่อย
สักครู่ สักครู่
ได้ครับผมอ่ะกำลังจะนัดเพื่อนอยู่ที่การาจกลางคือคุณแซมเทรวิสซึ่งเขากำลังจะมาแล้วเขาไม่มาสักทีผมก็เลยไปที่การาจลงรถไอ้นั่นนะครับเสร็จแล้วผมก็เลยไปเจอคนเพราะว่าผมจะเอารถไปซ่อม
เอา ไม่ได้
พอจะเอารถไปซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เจอชายคนนี้มาแล้วผมก็เลยผมเป็นคนที่ขายตรงอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่เอาของมาขายผมก็เลยเอาแร่ไปขายเขาพอขายไปเลยผมก็จะขายสูตรลับวิธีการได้เงินนะครับเป็นสูตรลับวิธีการได้เงินจริงๆนะคุณตำรวจผมขายให้คุณตำรวจคุณตอนนี้ก็ได้ผมขายให้ฟรีเลยสูตรลับได้เงินคือ motherlode ถ้าคุณตำรวจเล่นซิมอ่ะคุณพิมพ์ไปเลย motherlode แล้วผมพูดความจริงคือมันได้เงินจริงๆผมไม่ได้พูดเท็จเลยหลังจากนั้นอ่ะเขาให้ตังค์ผมมา1,200ใช่ไหมแล้วเขาก็ให้มีดผมมาหนึ่งแล้วก็ให้มีดผมมาแล้วบอกให้ป้องกันตัวสักพักเขาก็บอกว่าให้จ่ายมาสิ200บอกว่าจะบอกวิธีการได้เงินเหมือนกันนะแล้วเขาก็พอผมให้ไป200เขาก็เอาไอ้
ครับผม
weed bag เนี่ยมาครับผมว่าเฮ้ยไอ้ weed bag เนี่ยเอามาทำไม แล้วเขาก็ลากให้ผมไปคุยกับ คนในอู่ฮะว่าบอกว่าคุยแล้วได้อะไรไหมคุยแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาลากผมให้ไปคุยฮะ
อืมก็คือคนในอู่สามารถเป็นพยานในส่วนนี้
คนในอู่เป็นพยานได้ครับคุณมีคนหนึ่งฮะคุณโมริผมก็ไปขายสูตรเขาครับ ผมเป็นคนหากินสุจริตนะครับคนในกรมทุกคนนั้นรู้จักผมเนี่ยเอเจนต์อาร์เมียรู้จักเลยผมเพิ่งขายเสื้อไปอ่ะขายของไปด้วยอ่ะผมไม่ขายคิดจะขายกัญชงกัญชาหรอกครับมันผิดกฎหมายถ้ามันถูกค่อยขายแล้วเขาว่ากัน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสอบสวนอีกคนหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมจะให้
รอบหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่วัด
คุณเรียก พยานมานะครับ
เอาได้เลยได้เลย
เพื่อดำเนินคดีตามส่วนต่างๆเนาะ
ได้เลยครับ
ค่าได้แล้ว
เออหรือว่าเราพูดเป็นต่อยหอยแบบนี้หรือว่าเราจะเป็นแรปเปอร์ โย โยเอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอห์น
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่นี่ให้เรียกพยานไปหรือเปล่าครับผม
ครับผมเรียกคุณแซมเทรวิสมาครับ
แล้วเขากำลังมาใช่ไหมครับผม
เขาบอกเขากำลังจะมาไม่รู้มาจริงหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวให้เขาติดต่อคุณมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปรับเขา
ได้ครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่มาครับ
เราก็ต้องทำการสอบสวนทั้งสองฝ่ายครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับคุณก็อาจจะรอด
ก็โอ้โหใครจะยอมรับว่าตัวเองทำผิดแล้วครับคุณตำรวจ
เราก็ต้องทำการสอบสวนนั่นแหละครับ
แล้วจะสอบสวนผมคงไม่ได้ติดอยู่ที่นี่ตลอดไปใช่ไหมครับผมต้องไปทำงานนะ
อ๋อครับไม่อ๋อครับไม่ตลอดไปแล้วครับ
ไม่ติดไม่ตลอดไปครับ
ตอนนี้เราเป็นการอยู่ในการสืบสวนแล้วก็การรวบรวมพยานหลักฐานสักนิดนึงน่าจะอีกไม่นานแล้วนะครับ
อ๋อถ้างั้น อีกคนนึงฮะชื่อโมริเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่โทรศัพท์มาแล้วฮัลโหลคุณแซม
ครับถึงสอนอแล้วครับ
อ๋อถึงสน.ใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพาคุณมาครับ
โอเคครับครับ
โอเคครับครับผม
ครับผม
คุณเขามาถึงแล้วเขาชื่อแซมเทรวิสครับคุณจอห์น
อ๋อโอเคครับ
เอาล่ะตามนั้นเหมือนหนีบ้านแต่ก็ต้องกลับบ้าน
คุณโรมันคุณฟังเรื่องจากเขาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้เรียกพยานมาเลยครับ
โอเคเขาพยานเข้ามาแล้ว
แล้วพยานเรา
ที่
เข้ามานะ
แล้วพยานคือเรียกพยานมาคือพยานเราคือคนที่จะนัดคุยเรื่องทองด้วยนะแล้วมันจะช่วยเราได้ปะวะเพราะตอนนี้คือติดต่อใครไม่ได้เลยเอเจนต์อาร์เมียก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครที่จะพอช่วยเราได้นอกจากแซมทราวิสเบอร์เดียวที่โทรไป
ครับคุณอีไลถูกไหมครับ
ครับผม Roy Eli
จากเหตุเบื้องต้นที่เล่ามานะครับทั้ง คุณนะ
เอ้ามันจะเล่าไม่เหมือนกันได้ยังไงเราคุณตำรวจก็เขาว่าเฮ้ยเอางี้ผมรอทนายแล้วผมไม่รู้ว่าผมรอพยานผมเยอะ
คุณพยานคุณสามารถบอกได้เลยใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนกระทำอย่างที่คุณบอกไหม
จริงเขายัดยาผมจริงๆ
เขาบอกว่าเขาคุยกับคุณแค่สองคนนะครับ
คือใช่เขาคุยกับผมสองคนข้างหน้าร้านครับเสร็จแล้วอ่ะคนที่มาอยู่กับผมมาข้างหน้าด้วยที่เห็นผมอ่ะคือคุณโมริเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขามือเขาขอตัวไปขี้แล้วเขาก็หยิบขี้มาด้วยครับไอ้ผมสาบานแล้วคุณหาคนที่ชื่อโมริ
หยิบขี้เลยเหรอครับ
หยิบขี้จริงๆครับผมไม่ได้โม้เขาหยิบขี้ในกำในมือเขาเลยผมสาบานคุณไปตามหาเลยตามหาชายที่ชื่อโมริอ่ะเขาชื่อโมริอะไรของเขาไม่รู้เขาเป็นคน
คุณรู้ครับถ้าเจอคุณโบลีบอกเขาล้างมือก่อนมามิชโลด้วยนะ
<laughs>
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรอพยานมาสักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตค้นตัวคุณอีไลอีกรอบนะครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวรบกวนชิดกำแพงแล้วยกมือขึ้นด้วย
หรือว่าเราใส่เสื้อผ้านี้แล้วเสื้อผ้านี้ทำให้เราโดนจับวะเราต้องใส่เป็น businessman
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ใส่ชุดดีๆไม่โดนเปลี่ยนชุดเป็นแบบนี้นี่เลย
โอเคครับคุณอีไลเบื้องต้นพยานคุณได้มาให้ปากคำแล้วนะครับคุณแซมถูกไหมครับ
ครับผม
จากหลักฐานที่เรารวบรวมนะครับก็คือ มันมีหลักฐานไม่เพียงพอครับในการที่จะจับกุมทั้งสองท่าน
ครับ
ดังนั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องขอเบอร์ติดต่อทั้งสองท่านเพื่อไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้าหากมีการเรียกตัวก็รบกวนมาที่บิชันโลด้วยนะครับ
ได้ครับแล้วอย่างนี้จะไม่มีประวัติครับใช่ไหมครับผมไม่อยากให้มีลงประวัติ
ในส่วนของประวัติใช่ไหมครับจะยังไม่
อ่า
ลงละเอียดว่าเป็นผู้กระทำนะครับ
โอ้
แต่ว่าจะยังอยู่ในรูปแบบของผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ
ไม่ไปถึงถ้าเกิดว่าแบบผมไปกู้เงินธนาคารอย่างนี้เขาจะไม่มาซักว่าผมเคยทำอะไรใช่ไหมคุณจะไม่ record ลงใช่ไหมผมไหว้แล้วฮะจะ record ลงแล้วนะครับผมจะไปกู้เงินเขาผมจะทำธุรกิจสุจริตผมขอร้องละผมไม่ได้ทำหรอกคุณเห็นแต่ผมนะผมแค่เป็นคนหาเช้ากินค่ำครับ
เอาเป็นอย่างนี้กันครับงั้นเดี๋ยวผมขอเบอร์ติดต่อไว้ก่อนนะครับ
ผมพร้อมยินดีได้ครับผมพร้อมยินดีผมจะไม่หนีไปไหนผมจะมาทุกครั้งจะมาเข้าประเทศมาผมมาคุณโทรมากริ้งผมมาเลยครับ
ได้ครับในส่วนของการลงบันทึกประจำวันนะครับจะยังไม่ลงเป็นชื่อของคุณอีไลไม่ของคุณอีไลนะครับแล้วก็ไม่เป็นชื่อของเขาด้วย
โอ้ขอบคุณครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับ
แต่จะเป็นในส่วนของกรอกเบอร์ติดต่อไว้ ประวัติแต่ยังไม่ขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าหากเจ้าที่ติดต่อไปก็รบกวนมาด้วยนะครับ
ได้ครับเปลี่ยนเบอร์
ยังไงก็รบกวนเบอร์ให้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปข้างนอกนะแล้วก็ถ้าหากเจ้าที่ติดต่อก็รบกวนมาด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ห้องสืบสวนยัง เดี๋ยวพาเขาไปด้านบนเลย
เดี๋ยวเขามาละ
อะไรอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจดีไม่เป็นไร คุยกันค่อยๆคุยกัน
ยาผมอ่ะ
มีเรื่องกันครับอย่ามีเรื่องกันครับ
อย่าครับถอยถอยครับถอยถอยถอย
แยกกันไปคนละฝั่งครับ
ถอยครับถอย
โอ้ออกไปโดนแทงเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมพาคุณดีไลขึ้นบ้านก็ได้ครับเดี๋ยวให้เขาคุย
ได้ครับ
เออเรายึด
เรียบร้อยแล้วครับ
คุณส่งผมแค่นี้เหรอ
ทางเราไม่มีนโยบายแบบไปส่งนะครับผม อาจจะต้องใช้บริการแท็กซี่ก่อน
แท็กซี่ไปด้วยกันเปล่า
ไม่ต้องอย่าไปยก
โอ้ยแยกกันก่อนครับแยกกันก่อนครับ
ไม่ผมไม่
<laughs> วิ่งอะ วิ่งอะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านวิ่งเอ้ยเขาวิ่งตามมาเขาวิ่งตามมาเขาวิ่งตามเฮ้ยเขาวิ่งจะมาแทงกูเนี่ย เฮ้ยเขาวิ่งจะมาแทงกูช่วยด้วยเขาวิ่ง จะมาแทงหนู รู้
โทษทีครับพอดี
อ๋อ
ผมโทรผิดนะ
ตำรวจ
ขออภัยครับ
ใช่คุณตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมวิ่งมาตอนผมวิ่งออกมาจากสน.ผมเหมือนโดนเขาวิ่งไล่ตามมาครับ
เขาพยายามข่มขู่เหรอครับ
ไม่ได้ข่มขู่แต่วิ่งไล่ตามน่ากลัวมากแต่หลักฐานผมไม่มี
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณไหนครับ
ผมอยู่กาลาดครับ ผม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ควรกลัวใครดีวะเนี่ยผมไม่เป็นสุขวะเนี่ย เอ๊ะ ใช่คุณโมริหรือเปล่า
อ้าวว่าไง
คุณโมริช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมขออนุญาต
ไหนมา
ผมโดนไล่ตามภาพผมเป็นที่ปลอดภัยหน่อย
หนึ่ง แป๊บนึงนะผมเก็บรถก่อนผมไม่ใช่สีนี้
ดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี
ไปไปไป
ผมต้องเอาตัวรอด จากการไล่ล่าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่เหมือนเราจะสร้างศัตรูหรือเปล่าโอ้ชีวิตของผมทำไมมันโอลหม่านขนาดนี้เนี่ย
อ้าวมาแล้ว
คุณโมริ
อู้ได้ไหม
พาผมไปที่อู่
เป็นช่างแล้วอู้ไม่ได้
โอเค
ที่พอดีผมอยากจะปรึกษาคุณนะครับ
ว่าไงสิ
คือผมคุณจำผู้ชายที่คุณออกไปเข้าห้องน้ำที่ผมชี้ได้ไหมครับผมต้องการให้คุณเป็นพยานผมลืมโทร ขอเบอร์คุณ
โอเค
ผมเลยจะขอเบอร์คุณหน่อยเพราะคุณเป็นพยานได้ว่าผมกับเขาคุยกันสองคนอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ยัดของให้ผมอ่ะคุณน่าจะเห็นตอนที่เขาชุบชับชุบชับโชว์มีดด้วย
อืมโอเคผมไม่เห็นตอนโชมี่นะแต่ว่า รู้แค่ว่าคุยกันสองคน
อย่างน้อยคุณก็เป็นพยานให้ว่าคุณเห็นพวกเขาบอกว่าเขาคุยกับผมสองคนแต่เขาพูดผิดอย่างเงี้ยเขาให้การในชั้นศาลได้เขาบอกเขาคุยกับผมสองคนแต่จริงๆคือมีคุณอยู่ด้วย
แต่ผมวิ่งออกไปแวบหนึ่ง
ผมเลยจะมา เอา
อะไรวะเนี่ย โอ้ยหนีดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวมันไม่ใช่คนที่มันผม
คนเมื่อกี้มันคนที่คุยกับคุณนี่หว่า
เอาแล้วมันอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ
เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้เขาขึ้นรถไปแล้วคันเมื่อกี้ เข้าอู่กันดีกว่า
โอ้เอารถผมหายน่ากลัว
โมริโมริหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับคุณโมริ
ว่าไง
เดี๋ยวฝากไว้เรื่องนะอยู่กับไลอ้อนไปก่อนเดี๋ยวมา
โอ้ย ปวดหัวเลย รถสวยอ่ะ
อะไรนะ
รถสวย เครียดเลย ในที่สุด ได้เวลากลับบ้าน โอ้ย เคลียร์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะอุ้ยไม่รู้ โอ้โห โดนฆ่าปิดปากวะน่ะอะไรวะน่ะแล้วผมไม่เห็นแล้วเขาเห็นหน้าผมวะน่ะ เขาฆ่าปิดปากผมวะน่ะ เขาฆ่าปิดปากแล้วเอาของมาให้ผมแล้วคือยังไงวะน่ะ คือแล้วเขาจะโยนโอนให้ผมว่าผมเอาของไปแล้วเดี๋ยวไปพัวพันกับแก๊งมะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย จะมีแบบว่าคือเอาของให้ผมนั่นคือของที่ต้องไปส่งอย่างเงี้ย แล้วคือแล้วไม่มีของไปส่งแล้วโดนเก็บ โอ้โหเป็นตุเป็นตาอะไรเขาเนี้ย โอนโอ้ จะไปหาสมบัติกลายเป็นเข้าสู่ครามซะอย่างนั้น
Higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky.